ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเป็นผู้บรรยายให้นักศึกษาวกสรุ่นที่สามซึ่งเป็นวิทยาการเกษตรระดับสูงซึ่ง หัวข้อก็คือว่า Vision for the Leaders ทางด้าน บี ซี จี Transformation ซึ่งโชคดีว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ได้พลิกโฉมตัวเองเรามีโครงการใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่วง สามสี่ ปีที่ผมผมเป็นผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการพัฒนา หลักสูตร non-degree ที่เน้นการเรียนการสอนให้คน สูงวัยแล้วก็คนในวัยทำงานเรื่องงานวิจัยที่จับต้องได้ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงเรื่องการถ่ายทอดความรู้ในเชิงบูรณาการเข้าไปสู่ ชุมชนต่างๆไม่ว่าจะผ่านโครงการ ในระดับจังหวัดก็ดีหรือว่าโครงการที่มหาวิทยาลัยสู่ตำบลก็ดีซึ่งเราไปช่วยตำบลต่างๆมากกว่าสองร้อยสี่สิบตำบลทั่วประเทศซึ่งก็เป็นผลงานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะปรับแพลตฟอร์มการเรียนรู้ใหม่ซึ่งผมตั้งโครงการนี้ว่าชื่อโครงการ K Universe เป็นการบูรณาการตั้งแต่การเรียนการสอนการวิจัยการ บริการวิชาการร่วมกับการจำหน่ายสินค้าการช่วยเหลือการตลาดนะสร้าง เค ยู เป็น Marketplace สำหรับประเทศในการที่จะส่งเสริมสินค้า บี ซี จี รวมทั้งการบริการด้าน บี ซี จี ต่างๆเนี่ยเราทำได้ อย่างชัดเจนจะเห็นได้จากงานเกษตรแฟร์ซึ่งใหญ่มากปีนี้แล้วก็จากงานเกษตรแฟร์ก็จะเป็นเกษตรแฟร์พรีเมียมแล้วก็เป็นเกษตรแฟร์ออนไลน์แล้วก็เชื่อมโยงกับการสร้างคนนะครับเอาคนมาเรียนรู้ในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและบริการอันนั้นก็เป็นตัวอย่าง นอกจากนี้ผมพูดถึงการพลิกโฉมที่จากเกษตรและอาหารไปสู่สุขภาพก็โดยการโชว์โมเดลที่เกษตรศาสตร์มี มีการเรียนการสอนด้านสุขภาพมีคณะแพทย์จะเปิดคณะแพทย์คณะพยาบาลในเร็วๆนี้ก็เป็นถือว่าเป็นการตัวอย่างที่เราได้พลิกโฉม มหาวิทยาลัยเป็น บี ซี จี Transformation อย่างชัดเจนครับพูดถึงหลักสูตรวกสหรือวิทยาการการเกษตรระดับสูงเป็นหลักสูตรที่รวมเอาหัวกะทิ ผู้นำขององค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรอาหารและก็ บี ซี จี นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่ๆหรือมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็หน่วยงานของในกระทรวงเกษตรหรือกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตร มาร่วมมือกันที่จะมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มาเรียนรู้ร่วมกันทำงานร่วมกันแล้วก็สนุกสนานร่วมกันก็จะทำให้มีเครือข่ายที่จะช่วย ยกระดับการเกษตรและอาหารและก็สินค้า บี ซี จี ของประเทศให้เข้มแข็งขึ้นเป็นหลักสูตรที่ดีจริงๆครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามผมเองก็ได้มีโอกาสเรียนรุ่นหนึ่ง happy มากๆแล้วก็ส่งเสริมให้ท่านคณบดีคณะเกษตรมาเรียนในหลักรุ่นสองแล้วก็รุ่นสามต่อไปแล้วก็คิดว่าคงจะให้เรียนเกือบทุกรุ่นนะครับก็เชิญเชิญทุกคนมาเรียนที่หลักสูตรวกสนะครับ
ครับก็ในฐานะที่ได้เรียนวกสรุ่นสองนะครับจบแล้วนะครับก็ในระหว่างที่ที่เรียนวกสนะครับในภาคบรรยายหรือว่าภาคดูงานต่างๆนะครับก็ทำให้ได้รับความรู้นะครับเห็นประสบการณ์แล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆนะครับที่มุมมองในแง่ถึงการทำเชิงธุรกิจว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะปฏิเสธไม่ได้ครับว่าในภาคการเกษตรนะครับเราผลิตนะครับเพื่อที่จะต้องการขายนะครับการขายก็ต้องมีวิธีการมีกลยุทธ์อะไรต่างๆนะครับทำให้เห็นแล้วก็นอกจากนี้นะครับพูดถึงการที่จะเพิ่มมูลค่า สินค้ามูลค่าของผลิตภัณฑ์นะเป็นสิ่งสำคัญเลยครับในหลักสูตรนี้สามารถที่จะเติมเต็มตรงนี้ให้ได้เลยแล้วก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการบริหารงานนะครับแล้วก็สร้างเครือข่ายในระดับประเทศในระดับนานาชาติต่อไปนะครับหรือว่าใช้ในด้านงานวิจัยหรือว่าการเรียนการสอนที่จะต่อยอดขยายผลต่อไปนะครับสำหรับวกสสามนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับก็อันดับแรกเลยคือเข้าเรียนให้ครบนะครับเพราะว่าเป็นหลักสูตรที่ดีไซน์มานะครับถ้าเราเรียนไม่ครบนะครับก็จะทำให้ขาดความเข้าใจหรือว่าขาดชิ้นส่วนอะไรต่างๆที่จะมาประกอบให้ตัวเราที่จะเป็นวกสนะครับก็คือเข้าเรียนให้ครบนะครับแล้วก็ผมมองว่าแล้วก็งานงานกลุ่มนะครับก็จะช่วยทำให้เราเสริมจากที่เรียนมาไม่ว่าเรียนในห้องเรียนหรือว่าไปดูงานมานะครับการที่จะสร้างงานกลุ่มออกมาได้ดีนะครับก็เป็นการประมวลผลแล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันก็จะทำให้เราได้รู้จักกันแล้วก็สร้างเครือข่ายกันครับแต่ที่สำคัญคือว่าเรามาเรียนครับนอกจากจะได้ความรู้ได้ประสบการณ์ต่างๆแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือสร้างเครือข่ายครับจากเพื่อนๆวกสนะครับผมว่า ทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการเรียนวกสได้อย่างเต็มที่เลยครับ